เป็นผัวบ่หรือว่าเจ้า
ผัว
อ๋อผัวปะบ่
โดยเพิ่นก็บ่อยากมาอยู่นำเรา เพราะว่าเราทุกข์เรายากก็เลยหย่ากันเพิ่นว่า
โดย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวเสียงน่ะพาพี่พาน้องมา บ้านดงดำดวนพี่น้องเอ้ยเนาะไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่าวเสียงสิพาพี่พาน้องไป ถามความเป็นอยู่เราพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มาที่ไปเราน่ะพี่น้อง ก็ถือมีทั้งพ่อแม่พี่น้องน่ะเพิ่นแนะนำมาเนาะ ก็เราก็นั่งอยู่เราก็นั่งนี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ คร่าวๆก็คือเราน่ะถือ ผัวปะถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เราตอนนี้ก็ท้องนำนะพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิคลอดเมื่อใดก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็บ่เสียงสิพาพี่พาน้องไป ถามความเป็นอยู่เราพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะที่มาที่ไปเราพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เจ้าสบายดี
สบายดี
โดย อันชื่อหยังเนาะเจ้าฮะ
ชื่อนาง
ชื่อนางบ่
โดย
โอ้มีแต่คนชื่อนางเลยช่วงนี้เนาะ โดย อายุจักปีแล้ว
อายุ21ปี
อายุ21เนาะ โดย ปัจจุบันนี้อยู่นำกันจักคน
อยู่นำกัน7คน
นำกัน7คนเนาะ
โดย
โดย กัน7คนพ่อแม่ก็อยู่ครบอยู่เนาะ
โดยพ่อแม่อยู่ครบ
โดยอันรบกวนเว้าดังๆเด้อเนาะเพราะว่าย้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินเนาะด่าเนาะ โดยอันอยู่นำกันน่ะ7คน
แม่น7คน
ทั้งเบิดนั่น รวมทั้งเบิดน่ะ7คนน่ะใหญ่เบิดอะบ่
ก็
มี
ใหญ่เบิดแล้วมีพ่อมีแม่แล้วก็มีอ้าย2คนมีหลานอยู่2คน
อ๋อโดย หลานนั่น ยังน้อยอยู่ดอกเนาะ
โดยหลานยังน้อย
ประมาณจักปีหลานฮะ
ผู้หนึ่งน่ะ8ปีอีกผู้หนึ่งน่ะ5ปี
หนึ่งโอ้ก็ยังน้อยอยู่เนาะก็ยังเฮ็ดเวียกก็ยังบ่ทันได้ดอกเนาะ
โดย
โดย เนาะก็มีทาง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นน่ะแนะนำมาว่าอันเจ้านั่น ผัวปะบ่ หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะที่มาที่ไปเนาะ
แม่น ปะกันต่างคนต่างอยู่นำกันบ่ได้ก็เลยปะกันเราก็ทุกข์ก็ยากแหน่หมู่ก็บ่อยากอยู่นำเราแหน่หั้นแหละ
อ๋อ
ก็เลยปะกัน
ปะกันนี่ผัวบ่หรือว่าเจ้า เป็นผัวบ่หรือว่าเจ้า
ผัว
อ๋อผัวปะบ่
โดยเพิ่นก็บ่อยากมาอยู่นำเรา เพราะว่าเราทุกข์เรายากก็เลยหย่ากันเพิ่นว่า
โดย ปะกันจักปีแล้วปะห่างกัน
ก็บ่โดนดอก ปะกันหม้อง6 เดือนนี่แหละ 5-6 เดือนนี่แหละ
ปะ5-6 เดือนที่ผ่านมานี่บ่
โดย
อ๋อโดยอันคือยินว่าท้องนำเนาะ
แม่น
โอ้โดยอัน ได้จักเดือนแล้ว
ได้8 เดือนนี่แหละ
โอ้ใกล้แล้วตัวนี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้อง8 เดือน ผากคันผากหยังจะดีบ่เราไปโรงหมอของหยังอยู่เนาะ
ผากอ้าย
โอ้ โดย เด็กอันเนาะ เด็กน้อยแข็งแรงดีบ่ดิ้นอยู่บ่
โดย ดิ้นอยู่
โดย ครอบครัวนี่หากินอยู่กันจังไดเนาะแบบ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือหมู่บ้านชาวเมืองเฮาอยู่บ่
บ่มีเดะอ้าย บ่มีไร่บ่มีนา มีแต่เท่านี้แหละเรือนชานก็บ่มีอิหยัง เราก็ได้ อ้ายสองคนก็พึ่งพาอาศัยบ่ได้ เพิ่นเป็นบ้า พ่อก็มาปาดอีกหั้นน่ะ
โอ
เราก็ไปเฮ็ดเวียกก็ยังไปบ่ได้
้
เพราะว่าคาถือพาอยู่
โดยอันอ้ายน่ะเพิ่น เป็นเกี่ยวกับทางสติเนาะ สติบ่ดี
แม่น โดยสติบ่ดี
โอ้ โดยอันพ่อก็ ปาดบ่
ปาด โดยปาด
อ๋อโดยอันพ่อน่ะปาดน่ะเกี่ยวกับเป็นโรคบ่หรือว่าเป็นทางแบบใด
กระเพาะอักเสบ ไส้ซ้อแล้วเพิ่นผ่าตัดให้ เพิ่นตัดไส้สามบั้น แล้วเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก เฮ็ดเวียกบ่ได้
โดย ตอนนี้พ่อน่ะเฮ็ดเวียกบ่ได้เลยเนาะ
โดย
โอ้เห็นว่าโจมหยังของหนักๆนี่บ่ได้
แม่น
เพราะว่าผ่าตัดมานี่ได้ผ่าตัดมานี่ได้นานเติบแล้วบ่พ่อเจ้าฮะ
ปีปลายแล้วได้
ปีปลายอยู่แต่ว่ายังเฮ็ดเวียกของหนักพวกบ่ได้เนาะ
แม่น หมอเพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก เพราะว่าเพิ่นใส่ไส้ปลอมให้ ย้านมันหลุดเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อมี ข้างในบ่ใส่ปลอมเนาะ
แม่น โดย
โดย เนาะแต่ว่าเจ้านั่นก็น่า มีผัวอยู่นำ คิด <laughs> อยากสร้างอยากมีครอบครัวแหละเนาะ แต่ว่ามันก็ มันไปกันบ่ได้เนาะ
โดยแม่น
โอ้โดย ยังท่านได้ผูกคอต่อแขนบ่
ผูกแล้วแล้ว แต่ก็ผูกแขนน้อยนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอก เฮ็ดพอแล้วฮีตแล้วคองเรานี่แหละ ตามเราบ่มีนี่แหละอ้ายเอ้ย
เอาเฮ็ดตามฮีตคองเฮานี่เนาะ
โดย
แต่ว่าได้ผูกคอต่อแขนแล้วเนาะ
ກະຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຊິເມືອຢູ່ນຳຜົວ ກະເຮົາກະຢ້ານບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ທາງພີ້ຫັ້ນນະ. ບາດນີ້ທາງພຸ້ນກະເຂົາກໍບໍ່ຢາກມາຢູ່ນຳເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາກໍທຸກກໍຍາກ ກໍເລີຍຢ່າກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ ຜົວນັ້ນບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ເປັນຜົວນັ້ນເປັນຄົນບ້ານໃດເນາະ?
ຢູ່ທ່າບັງທອງ.
ຖືວ່າໄກຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ອັນລືມເນາະ ອ້າຍລືມຖາມ ອັນບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງເຈົ້ານະຢູ່ນີ້ບໍ່? ບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ພີ້.
ໂດຍ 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 ຈັ່ງໃດ ໂດຍ ໂດຍ ຕອນນີ້ກະອຸ້ມທ້ອງຢູ່ເນາະ. ໄປຕວດໄປຫຍັງນີ້ ມາໝໍເພິ່ນບອກຢູ່ບໍ່ວ່າເປັນລູກຊາຍຫຼືວ່າຜູ້ຍິງ?
ໄປເອໂກ
ຮູ້ເພດແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນວ່າເປັນຜູ້ຊາຍ.
ອໍ ເພິ່ນຊາວຫັ້ນນະເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນຊາວໄດ້ເຫັນວ່າຜູ້ຊາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ທີມອັນເຂົ້ານ້ຳຊຳປານີ້ຫາກິນຈັ່ງໃດ?
ກະໄປຂໍເອົາແຫຼະເອີຍ ຂໍກິນນຳວັດນຳວານັ້ນແຫຼະ.
ຫາຂໍເອົາ.
ຂໍເທື່ອກະໄປຮັບຈ້າງເສຍຫຍ້າເສຍຫຍັງ ຖ້າວ່າບໍ່ມີບ່ອນເຮັດກະໄປຂໍກິນ ພວກເຮົານະກໍໄດ້.
ທຸກມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ອັນໄປຂໍນຳວັດບໍ່?
ໂດຍ.
ນຳວັດ ອັນທຸກມື້ໄດ້ບໍ່ໄປຂໍນະ?
ກະໄປຂໍນຳເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ເປັນສອບ ກະກຸ້ມເປັນເດືອນສອງເດືອນ ສອງສາມເດືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ອໍ ທາງວັດເພິ່ນໃຫ້ເປັນກະສອບໄດ້ບໍ່? ອໍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແບບເຂົ້າອັນກົ້ນບາດ ຫຼືວ່າອັນໝໍ້ບາດນີ້ບໍ່? ເອົາໃຫ້ເປັນກະສອບເນາະ. ອໍ ໂດຍ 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 ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເນາະ ກໍຖືວ່າທາງວັດທາງຫຍັງກໍເມດຕາບາລະມີນຳກັນເນາະ. ໂດຍ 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 ເຂົ້ານ້ຳຊຳປາຕອນນີ້ຍັງຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ເບິດແລ້ວຕອນນີ້.
ບໍ່ມີເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້ຮະ?
ໂດຍ ບໍ່ມີ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳກັນຕັ້ງເຈັດຄົນ ເຂົ້ານ້ຳຊຳປາບໍ່ມີກິນ ຊິຈັ່ງໃດນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ນະ ເຈົ້ານະຢູ່ກັບແມ່ກັບພໍ່.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ເຈົ້ານະເຄີຍໄປເຮັດງານຢູ່ຝັ່ງໄທບໍ່?
ໄປກະບໍ່ເຫິງອ້າຍເອີຍ ໄປກະແມ່ບໍ່ສຳບາຍ ແມ່ເປັນເບົາຫວານ ໄຂ້ ບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງເພິ່ນ ກະເລີຍລົງມາ.
ເຄີຍຂ້າມໄປເຮັດງານເຮັດການຢູ່ຝັ່ງໄທຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ບັດນີ້ທາງແມ່ທາງຫຍັງບໍ່ສະບາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍຈຳເປັນກໍເລີຍກັບມາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ปัจจุบันนี่ก็ คือว่าในช่วงนี้ก็มีแต่โรคแต่ภัยเนาะ
แม่น
อันตราย ไปใส่ไม่ใส่ก็ระมัดระวังมีแต่คือโรคพยาธินั่นแหละเนาะ เนาะได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้วแต่เช้าพู้นแหละ กินแต่ตอนเช้าพู้นแหล้ว
เอากินข้าวแต่เช้าพุ่นบ่
ตอนเช้ากับตอนเพลตอนแลงยังบ่ทันได้กิน
เอา ตอนเพลนี่ก็คือตอนเที่ยงนะเนาะ
โดยตอนเที่ยง
อ๋อตอนเที่ยงก็ยังบ่ทันได้กิน เจ้านี่กินแต่ข้าวตอนเช้า
กินตอนเช้าไปหาเอาของกินมาแล้วก็ กินแล้ว
แต่ตอนเย็นนะท่านได้กินข้าวอยู่เนาะ โดยตอนเที่ยงนะบ่ได้กิน พี่น้องเนาะ กินข้าวแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงบ่ทันได้กิน บ่มีข้าวบ่หรือว่าท่านบ่อยาก
ยังบ่ทันอยากอ้าย
ยังบ่ทันอยากเนาะทางกำลังท้องกำลังไส้เนาะ ลูกก็พร้อมที่จะเกิดนะก็ เงินคำกำแก้วก็คือว่าเนาะหายาก
แม่น
โดย อันเจ้าน่ะบ่ได้มีโรคประจำตัวบ่
เราก็เป็นหลอดลมนี่แหละแต่น้อยพู้น
เป็นหลอดลม
โดย
หลอดลมนี่คือเกี่ยวกับหายใจบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
แม่น
หายใจบ่เต็มอิ่มสิบ่
โดย บัดเวลาเมื่อยแรงแรงก็สิหายใจบ่ออก หายใจผืด หลอดลมกับเม็ดเลือดขาว มักเจ็บหัววินหัวเราก็ได้
นี่โอ้เป็นโรคแทรกซ้อนเนาะหลายสองอย่างสามอย่างเนาะ
โดย
โอ้ โรคครับแสดงว่าเฮ็ดเวียกหนักนี่เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ โรคนี้ก็หลายๆคนน่ะสิรู้แล้วเนาะ
แม่น
ตอนทุกวันนี้ก็ยังคือเก่าอยู่บ่
คือเก่า
เพราะเป็นมาตั้งแต่น้อยเนาะเจ้าเว้ากินนี่เนาะ
โดยเป็นมาแต่น้อยพู้นแหละ
หาอยู่หากินนี่คือ รับจ้างรับหยังนี่บ่ได้มีบ่
แต่กี้หั้นมี แต่ว่าโรคระบาดนี่แหละเพิ่นละบ่ค่อยได้รับหั้นนะ
ช่วงนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าคือว่านี่เจ้าตอนนี้ก็กำลังท้องกำลังไส้เนาะ
แม่น
อีกเดือนเดียวเนาะหาก็ได้ 8 เดือนอีกเดือนเดียวลูกก็
โดย
เพิ่นก็สิออกมาแล้วเนาะ
โดย
อันพ่อเพิ่นก็ ผ่าตัด
แม่น พ่อเพิ่นก็ปาด ผ่าตัด
เฮ็ดเวียกหารับจ้างรับหยังก็บ่ได้เนาะ
โดย
โดย อันแม่เด้อันอายุจักปีแล้วพ่อกับแม่จ้ะ
แม่อายุ50ปลายนี่แหละ พ่อก็
โดย
จะเข้า70แล้วอ้าย
อ๋อพ่ออายุหลายกว่าแม่เนาะ
โดย
โอ้ โดย เอากันมาน่ะอยู่บ้านเฮานี่บ่ผัวเจ้ามาแต่พุ่น
ก็ มาแต่พู้นก็มาเห็นกันก็เลยเอากัน
อืม
ก็ว่าอยากให้เพิ่นมาอยู่พี้ว่าพอได้ หาเฮ็ดเวียกช่วยว่ายามเฮ็ดอั่นไร่เฮ็ดนาก็มาช่วยแม่เพิ่นอยู่พู้นแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่อยู่
โดย อ๋อ
เพราะว่าเรือนชานเราก็มันบ่มีอิหยังเดะ เรือนชานก็ทุกข์ก็ยากแหน่
เอาง่ายๆก็คือ เลิกกันนี่ความ บ่มีบ่ เออ
ความบ่มีกับต่างคน ต่างอยู่นำกันบ่ได้ก็เลยหย่ากัน
กับมันผิดใจนั่นน่ะเนาะ
แม่น
โดย <laughs> อ้ายก็เข้าใจเนาะ
<laughs> โดย
จังใดก็เดี๋ยวเนาะอ้ายก็สิ ถ่ายบ้านเฮือนซานให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
โดยเพื่อ เพราะว่าตอนนี้ก็มานั่ง ข้างบ้านเฮือนเจ้าเนาะ โดย
โดย
ก็ร้อนเนาะช่วงนี้เนาะอากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
แม่น ร้อน
โดย เจ้า เนาะ โดยจังใดก็ มื้อนี้เนาะอ้ายก็มาทางกับทีมงานนั่นแหละเนาะ มาก็แวะถามไทยในครอบครัวของเจ้าก่อน ถ่ายพี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำกันเนาะว่า ที่มาที่ไปในครอบครัวของเจ้า จังใดก็มื้อหน้ามื้อในเนาะถ้าอ้ายมีโอกาสก็อาจจะเข้ามาอีกเนาะ โดยมื้อนี้ก็ให้การสัมภาษณ์ไปก่อนเนาะ โดยถือว่า <laughs> ตอนนี้ก็เตรียมแล้วเนาะท้องก็แก่แล้วเนาะ
โดย
โดยสู้ๆเด้อ โดยมื้อหน้ามื้อในคันมีโอกาสอ้ายก็สิเข้ามาใหม่เนาะโดยมื้อนี้ก็ถือว่า มาสัมภาษณ์หรือว่าถามความเป็นอยู่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำกันเนาะ โดยเดี๋ยวอ้ายสิเอามอบเงินให้เนาะเพราะ ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อก็เป็นจำนวนเงินก็บ่ได้ดอกเนาะแต่ว่าอ้ายก็อยากช่วยเหลือน้อง ตอนนี้ก็กำลังแก่กำลังใส่เนาะท้องลูกก็สิออกแล้ว โดยดา เนาะ
ขอบใจเด้ออ้าย
โดยเนาะ
ให้บุญค้ำนำสู่เด้อ
เจ้าอาจังใดก็มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวอ้ายสิ ผ่านมาเดี๋ยวเข้าแวะมาถามไทยเนาะ
โดย
จังใดโอเคเนาะ
โดยไป
จ้าโดยสบายดี โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะนี่แหละบ้านเฮือนซานเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ หลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางในครอบครัวก็ เกี่ยวกับโรคภัยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางร่างกายนี่พี่น้องเอ้ย พ่อก็ถูกผ่าตัดมาเนาะ ซึ่งอายุก็ 70 กว่าเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ พ่อลาวก็เป็นกระเพาะลำไส้อักเสบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ตอนนี้ก็ซึ่งน้องชายก็เป็นผู้ชายที่พอสิได้หาอยู่หากิน แต่ว่าก็พิการเฮ็ดหยังก็บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ลาวก็ท้องก็แก่พี่น้องเอ้ย อีกเดือนเดียวก็สิคลอดแล้ว ซึ่งผัวก็ปะพี่น้องเอ้ย ผัวก็ปะไปก็เพราะความยากความจน และว่าบ่ถืกกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ้านเฮือนซานลาวก็หลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบ่าวเชียงได้สัมภาษณ์ไปในพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ถึงว่าครอบครัวก็อยู่นำกันเจ็ดคน จั่งใดก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาพี่ลาน้องกันไปเบิดสุผู้สุคนแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวเชียงเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดี